ผู้นำองค์กรคาทอลิกแห่งประเทศไทย ให้ดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างทันท่วงที โดยดำเนินการดังนี้ ข้อเรียกร้องที่หนึ่ง ให้ภราดาอานันต์ ปรีชาวุฒิออกจากตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญโดยทันที เพื่อยุติวิกฤตความขัดแย้งไม่ให้นักเรียนและครูลาออกไปตอนสิ้นปีการศึกษานี้มากกว่านี้มากกว่านี้ด้วยเหตุผลที่ว่าโรงเรียนมีผู้บริหารที่ไม่ดี เพราะเป็นที่ปรากฏที่ประจักษ์ชัดแล้วว่าภราดาอานันต์ ปรีชาวุฒิเป็นสาเหตุของปัญหาทั้งหมดที่ได้กราบเรียนไปแล้ว เขาจึงหมดความชอบธรรมที่จะดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญอีกต่อไป ข้อเรียกร้องที่สอง ให้แต่งตั้งภราดาที่เคยเป็นอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญมาก่อนมาเป็นอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญ เพื่อกอบกู้ความยิ่งใหญ่ของอัสสัมชัญกลับคืนมา การกอบกู้ฟื้นฟูอัสสัมชัญจากความตกต่ำครั้งนี้ได้มีความจำเป็นอย่างยิ่งที่ผู้บริหารคนใหม่จะต้องมีความเข้าใจอันดีถึงเอกลักษณ์และความเป็นไปของโรงเรียนอัสสัมชัญ ดังนั้นในห้วงวิกฤตเช่นนี้จึงไม่มีผู้ใดเหมาะสมไปกว่าภราดาที่เคยเป็นอธิการโรงเรียนอัสสัมชัญมาก่อน ข้อเรียกร้องที่สาม ให้แก้ไขการเลือกกรรมการบริหารสถานศึกษาให้มีความเป็นธรรมาภิบาล สามารถทำหน้าที่ตรวจสอบการบริหารงานของอธิการได้อย่างมีประสิทธิภาพ คณะกรรมการสถานศึกษาหรือครูบอร์ดจะต้องประกอบด้วยตัวแทนแต่ละภาคส่วนอย่างแท้จริง ตัวแทนจากศิษย์เก่าควรได้รับการเสนอชื่อจากสมาคมอัสสัมชัญ ตัวแทนผู้ปกครองควรได้รับการเสนอชื่อจากสมาคมผู้ปกครองและครูโรงเรียนอัสสัมชัญ ตัวแทนครูควรได้รับการเสนอชื่อจากคณะครู ทั้งนี้คณะกรรมการควรเป็นอิสระไม่ขึ้นตรงต่อฝ่ายบริหาร เพื่อจะทำการเพื่อจะให้การทำหน้าที่ของคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา ในการตรวจสอบการทำงานของฝ่ายบริหารเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ในปัจจุบันได้รับการเสนอชื่อโดยผู้อำนวยการโรงเรียน และให้ประธานคณะกรรมการประธานคณะเซ็นทะเบียนแต่งตั้งจึงก่อให้เกิดปัญหาเรื่องธรรมาภิบาล ขาดการตรวจสอบและขาดอำนาจการบริหาร ผู้บริหารสามารถกำหนดนโยบายต่างๆได้เองโดยขาดการตรวจสอบ ข้อเรียกร้องที่สี่ ให้เอาเงินของโรงเรียนอัสสัมชัญที่ใช้ไปกับการสร้างโครงการอัสสัมชัญพระรามสองคืนให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญ เงินและทรัพยากรของโรงเรียนอัสสัมชัญที่ภราดารุ่นก่อนได้สะสมไว้ หรือผู้ปกครองได้บริจาคเข้ามา มีไว้เพื่อพัฒนาโรงเรียนอัสสัมชัญสู่ความเป็นเลิศเพื่อประโยชน์แก่นักเรียนอัสสัมชัญ ไม่ควรถูกนำไปลงทุนยังสถาบันการศึกษาอื่น แม้จะเป็นโรงเรียนในคณะภาราครูเรียนเองก็ตาม เนื่องจากเป็นการผิดวัตถุประสงค์ของผู้ได้บริจาคเงินให้แก่โรงเรียนอัสสัมชัญ ดังนั้นโรงเรียนอัสสัมชัญจึงควรได้รับเงินที่เอาจากโรงเรียนไปทั้งหมดคืนมาเพื่อการพัฒนาโรงเรียนอัสสัมชัญเอง นอกจากนี้หนี้สินต่างๆของโครงการอัสสัมชัญพระรามสองจะต้องไม่เป็นภาระของโรงเรียนอัสสัมชัญ มิฉะนั้นโรงเรียนอัสสัมชัญอาจจะเกิดปัญหาใหญ่หลวงในการหาเงินเพื่อมาพัฒนาโรงเรียนในอนาคต พวกเรามีความหวังความหวังว่าข้อเสนอดังกล่าวที่ได้กล่าวเรียนมาทั้งหมดนี้น่าจะเป็นข้อเสนอที่ทางมูลนิธิเห็นพ้องด้วยและนำไปสู่การออกของปัญหาที่ดำรงอยู่ เพื่อช่วยป้องกันไม่ให้คุณครูและนักเรียนต้องลาออกไปมากกว่านี้ในช่วงจบปีการศึกษานี้ และเพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนอัสสัมชัญและเรียกความเชื่อมั่นของสังคมภายนอกกลับคืนมา เพื่อประโยชน์สูงสุดแก่โรงเรียนอัสสัมชัญและมูลนิธิคณะคณะที่เป็นทะเบียน ทั้งนี้หากมูลนิธิไม่ดำเนินการตามข้อเรียกร้องทั้งสี่ข้อภายในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้ ทางกลุ่มอัสสัมชัญจะได้มีการมาตรการดำเนินการขั้นต่อไปจึงมาเพื่อทราบ